แย่งสายยางกัน ว่าสิแย่งสายยางแม่แล้ว ต่อได้บ่แม่ ให้เขาเล่นน้ำแหน่นี่
เห็นอยู่แต่ว่าให้แม่มันกินก่อน
แม่ชายกินบ่เล่น เขาสิแย่งกับแม่ได้ <laughs>
โอ้
แม่ให้เขากินเลยแม่เอาให้เขากินเลยเอาฉีดใส่ปากเขาไป มึงแม่สิออกไปข้างนอก อีบเอา ไอ้ เอ้ยอยากเบิ่งแขว ไหนไหนดูปากหน่อย
ฟันเต็มปากแห้งเลย
นี่ดูปากเขาครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหมฉีดใส่ปากเขาได้เขาใส่ปาก ไหนไม่ชัดไม่ชัด เออฟันแข็งแล้ว ผมพ่อจะดื้อแล้ว นะ อาบน้ำแน่ก็ดีกันเลย ยังไม่อาบน้ำบ่อยากสิอาบ แม่ฉีดน้ำใส่ดินมันนี่ มันจะเล่นบ่ ดินก้านกระดานดำ
จะกินจักเล่นเนาะ
เอ๊ะหลายอารมณ์แหละ
โอ้
ซนแม่เด้อ
สูงกว่าแม่เหรอ
<laughs> ขี้ดื้ออุบาท
โอ้ย
<laughs> สารพัดท่า มวน
โอ้
ขาหน้าขาหลังเตะหอดดินโคลนใส่แม่ต่อยมาดิ
เอาพี่นกผิวน้ำพี่นก
แสบต่อพี่นกบางครับพี่นกบ้าง <laughs> แสบไม่เบาแค่ตา
เป็นแม่ง
โอ้ยโอ้ยดินเปื้อนเลยน่าเปื้อนเสือแม็กเลย แก้วนะแก้ว
โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในก่อนครับ
มาย้อนดินใส่แบบได้
เออมาเล่นอะไรเขาจะได้ ที่ดื้ออุบาท นี่พี่ก็พอพี่ครับน้องก็พอน้อง
ฮอนสิคือหันดากให้อาบวะ
ถึงน้ำแล้วหาวเลยมาตอนนี้ซ้ำติดเครื่องยนต์เลย <laughs> หาวแล้วไปหาแม่เพชรแล้ว เอาไปขึ้น ไม่ตอบอีก <laughs>
โอ้โหอาบคือคนเขาในท้องแก้วเลย
อยากขี่หลังพี่ พี่อยู่ข้างนอกเสียใจด้วยนะแก้วตา เฮ้ยไม่ได้รังแกพี่เลยแก้วตา เน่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 ใจเย็นใจเย็น อิ่มเลย พี่ชายอยู่ข้างนอกครับไม่ได้ขี่หลังพี่ชายแล้วแก้วตา
โอ้ โอ้
เปื้อนเสือ
เลี้ยงแบบไหน
เปื้อนเสือเลย ว่าแม่
เฮ้ย
ตื่นนอนมาก็เล่นเลยครับ เดี๋ยวเว้ย เกือบชนแล้วครับเมื่อกี้ ตื่นนอนมาก็วิ่งเลยเล่นเลย ได้แม่ต้อยไปดึงสายยางแม่ต้อยได้มาเปิดน้ำให้เล่นเลยครับ แสบแสบมากกระตา โดนน้ำแล้ว มีแรงเลยทันที เอา แกจะไปไหน ไม่บอกอีกไม่ตอบอีกครับ อ้วนมากกระตาอ้วนมากครับ เหนียงนี้เต็มคอเลยครับ โอ้ลื่นลื่นลื่น สงสัยยางหมดครับ วิ่งเลยลื่นไปหน่อย <laughs> สงสัย ดอกยางจะหมด มอมแมมอีกแล้วครับ สำหรับแก้วตาเรื่องเล่นจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ เรื่องความสะอาดเอาไว้หลังก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอาบ <laughs> อ้วนอ้วนลุกไม่ขึ้นน้ำอ้วนมาก เหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยหอบแล้วหอบแล้วอ๋อลุกไม่ขึ้นแล้วลุก <laughs> แก้ว แข่งกันกับแม่เขาครับ แม่ลูกเขา เรื่องความฉลาดความน่ารักนี่ไม่เกินกันเท่าไหร่เลยครับ เฮ้ยโอ้ยแดดร้อนครับ สองพี่น้องนี่ขาดกันไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ติดกันมาก ไปอีกแล้ว วิ่งสายหัวด้วย แกไปขอนไม้ขอนไม้ไปขอนไม้ขึ้นขอนขึ้นขอน ไปขอนไม้เร็ว เร็วไปเรียกขอนไม้ขอนไม้ขอนไม้ นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นพ่อดอยไหมเห็นพ่อดอยไหม นั่นน่ะไม่กลัวพ่อดอยป่ะ ไม่กลัวพ่อดอยป่ะ <laughs> กลัวพ่อดอย <laughs> เอ๊ะ พ่อดอยทำใส่หนูทำไมเนาะ มันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาครับว่าแก้วตาเขาตัวเล็กกว่า พ่อดอยเขาก็อายุเยอะด้วย แล้วแต่อารมณ์ครับอารมณ์พ่อดอย ไม่รู้เขาโมโหอะไรมาเดี๋ยวเขาไปโยนดินใส่นะครับ แต่สำหรับแก้วตาผมว่ามึนอยู่แล้วครับแค่นี้ไม่กลัวไม่กลัวพ่อดอย แก้วตาไม่กลัวใครละ เราดูก่อนครับเราดูเขาจะไปไหน ไปฝั่งนู้นพ่อดอยทำใส่มาอยู่ฝั่งนี้ก่อนครับ แก้วมานี่มา แก้วแก้วแก้ว แก้ว โอ้เล่นพื้นเรียกไม่มาเลยครับ ครับเดี๋ยวก็ปล่อยให้เขาเล่น ของเขาไปครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับอย่าลืมกด ติดตามดูคลิปน้องแก้วตานะครับผมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ